สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ชาวเมถุนคือผู้ที่เกิด สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะอาจารย์ขอเปิดไพ่นำดวงด้วยไพ่ Romance Angel นะคะ พลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวของชาวเมถุนว่ายังไง ดูพลังงานไพ่นางฟ้า Romance Angel ค่ะ ขอพลังงานไพ่สองใบค่ะ พลังงานไพ่บอกว่ายังไงนะคะ Give your relationship a chance นะคะก็เหมือนกับว่าโอกาสนะคะในเรื่องของสัมพันธภาพที่ดีของพวกคุณน่ะจะเกิดความเขาเรียกว่าความเสน่หาต่อกันน่ะนะ ความรู้สึกแบบอยากอยู่ใน อ้อมกอดอยากตักตวงความสุขนะคะต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอพลังงานอีกใบค่ะนอกจากความสัมพันธ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแล้วมีใบอะไรอีกนะคะมีไพ่สื่อถึงว่ายังไงอีกอ่าเป็นรักแท้ด้วยนะคะ to love นะคะ อ่า this uh this the romance of a lifetime อ่าเป็นรักแท้เป็นช่วงของความสุขช่วงที่เป็นชีวิตที่มันโรแมนติกมากๆอ่ะเออนะคะไพ่บอกว่าอย่างนั้นเนาะ โอเค เรามาต่อด้วยไพ่ Oracle นะคะ คนมีคู่ก่อนชาวเมถุน ดูพลังงานของท่านก่อนนะคะเรื่องราว ดวงของท่านจากไพ่ Oracle ชุดจุดเทียนค่ะ พลังงานบอกมีความรู้สึกแบบอืม น้อย ใจ เสียใจรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเศร้าเหมือนถูกทอดทิ้ง เออนะคะพลังงานไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะอีกใบค่ะอ่าจริงด้วยสิเทียนดับเลยนะความสัมพันธ์มันจบละอะไรประมาณนี้เขาทิ้งให้เราอยู่แบบ เอ่อคนเดียว โดดเดี่ยวเดียวดาย ไร้คน รักที่เคยอยู่ข้างกายหายไปไหนนะ อีกใบค่ะ ขอความยุติธรรม ขอความชัดเจนนะคะพลังงานไพ่บอกงั้นนะ การทุ่มเท การผ่าตัด ก็เหมือนกันที่แบบอยากที่จะต้องเหมือนกับ จัดการน่ะ <laughs> จัดการสิ่งที่มันมีปัญหาเนี่ยจัดการให้มันเด็ดขาดเสียอะไรประมาณนี้ไพ่บอกงั้นนะคะ เอ่อเนี่ยค่ะแล้วเราก็ต้องแบบ สำเร็จนะการเรียนจบปริญญานะคะ ก็หมายถึงความสำเร็จในเรื่องของการเรียน แต่อันนี้เป็นเรื่องของความรักก็แปลว่า ความสำเร็จเป้าหมายแห่งความรักจะต้อง กลับเข้ามาอีกครั้งได้นะคะ เอ่อถึงแม้ว่าใช่สามใบเนี่ยมันสื่อถึงความผิดหวังแหละความถูกทอดทิ้งแหละความอยุติธรรมและอะไรประมาณนี้แต่ด้วยที่ไพ่สองใบนี้สื่อถึงการไม่ยอมแพ้ไง อ่าการที่จะต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องลงมือ นะทำไมล่ะในเมื่ออีกคนยังรักยัง ต้องการอยู่อ่ะถ้าเราจะหาโอกาสนะคะการศึกษาหาความรู้คือทุ่มเทและหาโอกาสให้ตัวเองความรักก็เหมือนกันไพ่น่าจะบอกว่าลองกันอีกครั้งสิ ความดีของเราจะไม่ชนะใจเขาเชียวหรออืมไพ่บอกประมาณนี้นะคะโอเคทีนี้เรามาดู คนคนนั้นของชาวเมถุนตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงเขาคิดยังไงเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ จากไพ่จะบอกว่าอย่างไรเขาคิดยังไง ตอนนี้เหมือนเขาไปท่องเที่ยวที่ไหนไหมเดินทางไปไหนสักแห่งไหมคะ เออแล้วก็มีความรู้สึกแบบ อืมเหมือนเป็นการ ไม่เข้าใจกันในแง่บางเรื่องมีความลับอะไร ที่ เขาไปรู้ไปเห็นอะไรบางอย่างไหม อืมแปลกๆนะไพ่เดี๋ยวนะคะอาจารย์ขอเปิดเพิ่ม มีไพ่เฉลิมฉลองนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะมองว่าจริงๆแล้วยังมีความรู้สึก อยากจะคุยกับคุณ อยากจะกลับมาหาคุณอยากเฉลิมฉลองกับคุณอยู่นะแต่ตอนนี้เขาอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างผิด เอ่อเหมือนกับมีข้อมูลหรือ อะไรที่เขาไปเห็น สักอย่างนี้แล้วมันทำให้เขาเข้าใจผิดนะคะ แล้วยังไงอีก เขาก็เครียดเข้าใจผิดแล้วก็ยังไม่ถามอีกนะ เออเชื่อคนง่ายอีกต่างหากเหมือนมีคนมาเป่าหูแล้วพูดอะไรบางอย่างกับเขาด้วย แล้วทำให้เขาเข้าใจคุณผิด และเขาก็เป็นคนที่เข้าใจผิดแล้วก็ไม่ไถ่ไม่ถาม คิดเองเออเองอยู่แบบนี้เลยนะคะ แล้วยังไงอีกเนี่ยบางครั้งก็เหมือนอยากยอมแพ้อยาก เขาเรียกว่าก็อืม บางครั้งอาจารย์มองว่าเหมือนเขาอยากปลดปล่อยอยาก ถ้า มันไม่ใช่ก็ ก็เหมือนกับเออถ้าถ้างั้นก็เป็นอิสระต่อกันอะไรประมาณนี้ นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าพวกคุณจะต้องมาทำความเข้าใจกันจริงๆแล้วล่ะ ว่าประเด็นจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดจากไพ่ว่าเข้าใจผิดกันเรื่องอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงแบบทิ้งคุณไปเลยเพราะความเข้าใจผิดมีคนมาเป่าหูอะไรเขาสักอย่างเนี่ย แล้วทำให้เขาโกรธโกรธแล้วก็เก็บงำความรู้สึก แล้วก็หนีคุณไปไหนก็ได้บางคนอ่าถ้าเป็นคนคบพออยู่คนละจังหวัดแล้วคนละประเทศเขาก็กลับบ้านเขาไปแล้วด้วยไพ่แบบนี้นะ สาเหตุค่ะทำไมเขาถึงเข้าใจคุณผิด สาเหตุคืออะไรนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงความเจ็บปวด ข่าวสารข้อมูล ที่ได้รับมาผิดๆแน่นอนเนี่ย มีใครบางคนนะคะ มีใครบางคนพูดเรื่องของความสัมพันธ์ คุณกับเขานะคะ เหมือนกับว่าคุณน่ะ ถ้าให้อาจารย์แปลจากไพ่นะ มีอะไรปิดบังเขาอยู่ แล้วเขาไปได้ยินได้เห็นภาพอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจแหละ เขาก็เลยเหมือนกับคิดว่ามันใช่ก็เลยละทิ้งคุณไปนะคะ ไพ่การวิ่งไปข้างหน้าการเข้าเส้นชัยนะคะอาจารย์ถ้าถ้าถ้ามองสองใบนี้อาจารย์มองว่าไพ่นี้คือการเหมือนกับอยากขอโอกาส อยากขอโอกาสอยากที่จะปรับความเข้าใจกันอยู่เหมือนกันนะในสิ่งที่เข้าใจผิดเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยมาอธิบายอืมมาอธิบายกับเขาอาจารย์ว่าคุณน่าจะรู้แหละเขาเข้าใจคุณผิดเรื่องอะไรอืมคุณควรที่จะต้องไปคุยกับเขานะคะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่นิ่งมากอ่ามีความคิดเป็นของตัวเองมีอีโก้นะคะอ่าไม่ยอมง้ออยากให้คุณน่ะไปง้อแล้วอธิบายให้เขาฟังด้วย คุณเปลี่ยนไปเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอไพ่สรุปแนวโน้ม คุณกับเขาเนี่ยจะไปกันต่อไหมหรือจะจบจริงๆเหมือนที่ไพ่ขึ้นการเดินจากไปอ่ะจะไปต่อหรือพอกันแค่นี้นะไพ่เนี่ยจะบอกว่ายังไง น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงเนี่ย เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นนะสิ รักซ้อนรักสามเศร้า หรืออาจจะมองมุมกลับก็ได้นะ อาจจะเป็นเข้าใจผิดในแง่ว่าเขามีคนอื่น คุณมีคนอื่นก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะเป็นแบบตรงข้ามกันก็ได้ ไพ่ก็เลยสรุปว่าจริงๆแล้วเรื่องมันก็คือการหักหลังทรยศกันมีคนอื่นนั่นแหละค่ะ จึงเกิดปัญหาวุ่นวายเกิดขึ้น แล้วยังไงเนี่ยยังงัดข้อกันอยู่เลยอ่ะ อืม จะกลับมาหรือจะ หรือจะจบจริงๆ ไม่จบหรอกค่ะ ยังกลับมาได้แต่แค่ใช้เวลา ต้องให้อีกฝ่ายเนี่ยใจเย็นลง เพราะตอนนี้ยังโกรธ ถ้าเจอหน้ากันก็เป็นทะเลาะเลยไพ่อย่างนี้งัดข้อเลยอ่ะ อ่า จะไม่ยอมนิ่งต่อไปแล้วเนี่ยจะระเบิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่ในช่วงที่ ปล่อยให้เรื่องมัน เย็นลงไปก่อนแล้วก็ค่อยคุยนะคะอาจารย์มองประมาณนี้เพราะไม่มันไม่ได้แปลว่าเลิกกันขาดนั่นนี่เนี่ย อืม แค่เหมือนกับ เขาเรียกว่า นิ่ง เพื่อทดสอบอีกฝ่ายอ่ะ คือเขาทดสอบคุณ ว่าคุณจะง้อเขาหรือเปล่า อืม เพราะเขาอ่ะเหมือนไม่ง้อคุณทั้งทั้งที่อยากง้อแต่ก็ไม่ง้อรอให้คุณ ง้อเขา เป็นประมาณนั้นโอเคเรามาดูไพ่เพิ่มเติม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณจากไพ่ชุดนี้นะคะ ความสุขนะคะ ความสุขความสมบูรณ์แบบ คุณเป็น คนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะไพ่แบบนี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก จริงด้วยเขายังคิดว่าคุณหลอกเขาอืมการหลอกลวง อ่านะคะ การหลอกลวงและอะไรอีกเขาอยากบอกอะไร เขาบอกเขาอดทนมากที่สุดแล้วนะ อืมแปลกมันก็สอดคล้องกันจริงๆ คือเขามองแหละว่าเขาอะต้องการคุณ อยู่กับคุณแล้วเขาก็มีความสุขดีแหละแต่ด้วยที่ว่าเขาเข้าใจผิดนี่แหละอาจารย์มองเขาเลยคิดว่าคุณน่ะ มีใครอื่นหรือเปล่าโกหกอะไรเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ยเขาอดทนที่สุดแล้วนะเขารออยู่นะ เออนะคะเนี่ยไพ่ก็ยังสื่อแนวนี้อยู่นะคะโอเคขอเพิ่มด้วยไพ่ Key of the Love ไพ่จะบอกว่ายังไง ขอโทษโปรดคืนดี หัวใจว่างเปล่า เนื้อคู่อ่ะเห็นไหมก็เป็นเนื้อคู่กันนั่นแหละค่ะไพ่บอกว่าให้คืนดีกันนะนะคะ หัวใจน่ะอย่าปล่อยให้ว่างอยู่แบบนั้นเอาไปเติมให้เต็มหน่อยสิ อะไรประมาณนี้นะไพ่ก็จะบอกงั้นให้พวกคุณคืนดีกันพวกคุณเป็นคู่กันนั่นแหละค่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องราวความเข้าใจผิดความบาดหมางในชีวิตรักบ้างแหละนะคะแต่แล้วในที่สุดแล้วเป็นเนื้อคู่ยังไงก็กลับมานะคะโอเคค่ะเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะดวงคนโสดชาวเมถุนนะคะไพ่จะอ่านทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้น ภายในสิบห้าวันนี้นะคะ พลังงานไพ่คนโสดชาวเมถุนค่ะ ราชินีเหรียญ สองไม้ The Emperor หกถ้วย แปดดาบ โอเค พลังงานคนโสดนะคะ ราชินีเหรียญกับสองไม้ คนโสดมีความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่ากลับมาดูแลตัวเองอะเออ ราชินีเหรียญเนี่ยคือความมั่นคงหรือ ความรู้สึกแบบห่วงใยตัวเอง รักตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดจึงกลับมาอยู่กับตัวเอง เป้าหมายจะเป็นเรื่องของงานสองไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Emperor การเติบโตความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความมีชื่อเสียง ความมั่นคงในเรื่องหลักทรัพย์บ้านนะคะ คอนโด หรือองค์ประกอบอื่นๆในเรื่องของความเป็นอยู่นั่นแหละค่ะ ไพ่หกถ้วย ไพ่แปดดาบจึงมองว่าคุณยังปิดกั้นหลายๆอย่างในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะ ใครคนเก่าจะมาคืนดีคุณก็ยังไม่รับนะคะ อ่า เป็นตอนนี้คุณทุ่มเทในเรื่องของ การงาน การงานการธุรกิจอยู่นะคะ โอเค เรามาดูไพ่เพิ่มว่า ปักนี้คนโสดคุณจะมีใครเข้ามาแล้วถูกใจแล้วทำให้คุณ เปิดใจไหม อืม ทำให้คุณเปิดใจไหม อาจารย์ขอไพ่เพิ่มอีกห้าใบนะคะ ว้าว ขึ้นสิบถ้วยแล้วนะคะ ดูภาพรวมทั้งหมดเลย เดี๋ยวอาจารย์แปลทีเดียวนะ หนึ่งถ้วย ไพ่สตาร์ ไพ่พลังงาน Devil ขออีกใบหนึ่งเลยค่ะ Page of Swords โอเค มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ ก็คือสิบถ้วยกับหนึ่งถ้วยนี่แหละ ไพ่สตาร์เข้ามาเติมเต็มความสุข ความสมหวังให้คุณเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ Devil จะแปลว่ามีใครบางคนมาหลงรักคุณแบบหัวปักหัวปั๊มเลย อาจารย์มองงั้นเลยนะ ตกเป็นทาสรักคุณเลย ไพ่ Page of Swords จึงเป็นการเริ่มต้นความรักที่ในแนวแบบ คือ ความรักที่มันดึงดูด อาจารย์มองดึงดูดเข้าหากันมันมี passion มากๆเลยค่ะ นะ คุณอาจจะเจอชาวราศีกุม ราศีมังกร ชาวธาตุลมธาตุน้ำได้หมดเลยอยู่ในนี้ หรือราศีเมษหรือคน ต่างประเทศอย่างเงี้ยได้นะคะสำหรับเมถุนนะคะ เปิดใจได้เลยค่ะ ความรักดีๆเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ